เมื่อสถานการณ์ในซีเรียคลี่คลายลง คอนเสิร์ตของตะวันนาก็ดำเนินต่อไปตามแผนที่วางไว้ที่ปารีส เสน่ห์อันหาที่เปรียบมิได้ของพระราชินีทำให้แฟนเพลงทั่วยุโรปต่างปลื้มปิติราวกับ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าทันใดนั้นเทศกาลโคมไฟก็มาถึง ในสายตาของเย่เฉินเทศกาลโคมไฟเป็นเทศกาลดั้งเดิมที่คึกคักที่สุด และงดงามตระการตาที่สุด แม่น้ำฉินหวยทั้งสายประดับประดาด้วยแสงไฟ และยังมีขบวนเรือโบราณจัดขึ้นด้วย แม้สภาพอากาศจะยังคงชื้นและหนาวเย็น แต่ก็ไม่อาจลดความกระตือรือร้นของชาวจินหลิงในการชมโคมไฟยามค่ำคืนลง ได้คืนนี้สมาคมศิลปะการเขียนพู่กันและจิตรกรรมได้จัดการแข่งขันเขียนพู่กัน ภาพวาดและปริศนาโคมไฟณชมรมหนังสือริมแม่น้ำฉินหวยในฐานะสมาชิกของสมาคมเสี่ยวฉางคุณก็อยากเข้าร่วมด้วย มาหลานซึ่งกระตือรือร้นที่จะร่วมสนุกอยู่เสมอ ได้จัดเตรียมสถานที่ให้เข้าร่วม แม้กระทั่งชวนเย่เฉินและเสี่ยวฉูหอรานไปด้วย ในขณะนี้แม่น้ำชินหวยกำลังลุกโชนไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เด็กๆจำนวนมากที่กำลังดูโคมไฟก็ถือโคมไฟหลากสีสัน สร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา ต้นไม้ทั้งสองฝั่งแม่น้ำประดับประดาด้วยแสงไฟหลากสีสัน และดอกไม้ไฟก็งดงามตระการตาผู้คนเบียดเสียดกันอย่างไม่เกรงใจกับฝูงชนและเสียงดังรบกวนใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะมีเรื่องทุกข์ร้อนความยากลำบากหรือความไม่พอใจใดๆในชีวิตประจำวันพวกเขาก็สามารถละทิ้งอารมณ์ด้านลบไว้ได้ชั่วขณะหนึ่งเมื่อได้เดินออกไปในค่ำคืนนี้และสัมผัสบรรยากาศอันรื่นเริงทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส เย่เฉินและเสี่ยวชูหอรันเดินจับมือกันไปตามริมฝั่งแม่น้ำชินหวย เมื่อเห็นภาพอันสดใสเช่นนี้ความโศกเศร้าที่ถูกกดไว้ของเสี่ยวชูหอรานก็บรรเทาลงชั่วขณะ เธอถามเย่เฉินข้างๆว่า คุณยังจำได้ไหมว่าตอนเด็กๆคุณฉลองเทศกาลโคมไฟยังไง หลังจากนั้นเธอเสริมว่า ฉันหมายถึงตอนที่พ่อแม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วยิ้ม สมัยพ่อแม่ข้ายังมีชีวิตอยู่พวกเราจะออกมาชมโคมไฟและเที่ยวชมสวนในเทศกาลโคมไฟ ข้าจะถือโคมไฟสีแดงเล็กๆไว้ในมือด้วยแต่โคมไฟสีแดงไม่ได้บรรจุถ่านแต่บรรจุเทียนที่จุดอยู่สมัยนั้นยังไม่มีการห้ามจุดพลุ ทุกคืนวันที่ สิบห้า ของเดือนจันทรคติแรก เราจะไปจุดพลุริมทะเลสาบบางหน่วยจะจุดพลุเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะทางกรมได้จัดสรรงบประมาณไว้สำหรับจุดพลุจำนวนมากในคืนเทศกาลโคมไฟ บางครั้งจะมีการแข่งขันกันระหว่างหน่วย โดยทุกคนจะแข่งขันกันว่าใครจะจุดพลุได้มากกว่า ใหญ่กว่าและยาวกว่าพวกเราเด็กๆคิดว่ามันช่างมีชีวิตชีวาเหลือเกิน พวกเราเฝ้ามองจากทุกทิศทุกทางมันช่างเกินกว่าจะรับไหว เซียวชู หอรานพยักหน้าอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า สมัยข้ายังเด็กก็รู้สึกคล้ายๆกันข้าจำได้ว่าทุกคืนวันที่ สิบห้า ของเดือนจันทรคติแรก เมืองทั้งเมืองจะเต็มไปด้วยดอกไม้ไฟ คุณปู่จะซื้อดอกไม้ไฟให้พวกเราเด็กๆเยอะแยะ แต่ฉันไม่กล้าจุดเสี่ยวไห่หลงมักจะจุดเองแล้วเราก็นั่งดูจากข้างๆ ทันใดนั้นเธอก็นึกอะไรขึ้นได้ จึงพูดว่า อ้อเมื่อวานฉันเห็นเว่ยเว่ยด้วย วีวี่เหรอ เย่เฉินถามอย่างสงสัย เสี่ยวเว่ยเว่ยเหรอ ใช่ เซียวชูหอรานพยักหน้า เมื่อวันฉันไปประชุมรายงานความคืบหน้าโครงการที่บริษัทตี้เฮากรุ๊ป บังเอิญว่าบริษัทตี้เฮากรุ๊ปจัดงานเลี้ยงฉลองโคมไฟล่วงหน้าหนึ่งวัน รองประธานหวังตงเสวิยอเชิญฉันไปร่วมงานด้วย มีคนมางานเลี้ยงเยอะมากแถมยังจ้างผู้หญิงมารยาทงามมาวิ่งเล่นอีกต่างหาก เว่ยเว่ยเดินเข้ามาชนแก้วรองประธานหวังด้วย นั่นแหละคือที่มาที่ไปเจอกัน เย่เฉินแกล้งทำเป็นงงแล้วถามว่า เสี่ยวเว่ยเว่ยไปทำงานที่บริษัทตี้เฮากรุ๊ปเหรอ เปล่า เซียวชูหอรานตอบ เว่ยเว่ยเปิดธุรกิจของตัวเอง เธอน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะ แม่ฉันเคยพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ เธอตั้งบริษัทดูแลมารยาทของตัวเองขึ้นมา เชี่ยวชาญด้านบริการด้านมารยาท และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดี บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งในจินหลิงร่วมมือกับเทอามาอย่างยาวนาน และตี้เฮากรุ๊ปก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด เย่เฉินรู้สถานการณ์ของเสี่ยวเว่ยเว่ยเป็นอย่างดี เขาเป็นคนที่ช่วยเธอแก้ปัญหาคนฉวยโอกาสที่ทำร้ายเธอในบริษัทดูแลมารยาท ทำให้เธอมีอาชีพเป็นของตัวเอง เขายังแอบสั่งลูกน้องให้ดูแลบริษัทของเสี่ยวเว่ยเว่ยให้ดี ด้วยแต่เขารู้สึกว่าต้องแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องมากกว่าเสี่ยวชูหอราน จึงแซงทำเป็นประหลาดใจ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเสี่ยวเว่ยเว่ยจะหาทางกลับมาได้ เสี่ยวชูหอรานพยักหน้าและหัวเราะเบาๆ ฉันคิดว่าเธอคงมีใครสักคนช่วยเหลือเธอเหมือนกับฉัน ไม่เช่นนั้นด้วยสถานการณ์ของเราเราจะร่วมมือกับกลุ่มตี้เฮาและแม้แต่พบปะกับรองประธานหวังตงเสวิยอได้อย่างไร เย่เฉินรู้สึกอึดอัดใจแต่ก็ยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน บางทีพวกคุณสองคนอาจจะโชคดีก็ได้ เซียวชูหอรานไม่ได้พูดอะไรเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วผ่านบทสนทนาไป ในขณะนั้นแม่น้ำชินหวยดูเหมือนถนนที่พลุกพล่าน คึกคักไปด้วยเรือโบราณลำเล็กและเรือสำราญ เรือลำหนึ่งพร้อมกับลำอื่นๆค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางขวาผ่านเย่เฉินและเซียวชูหอราน ที่หัวเรือและท้ายเรือคนพายเรือสองคนควบคุมความเร็วและทิศทางของเรือด้วยไม้ไผ่ ภายในเรือประตูทางเข้าและหน้าต่างถูกปิดด้วยม่าน ทำให้มองไม่เห็นข้างในจากภายนอก แต่กลับมองเห็นจากข้างในได้ เรือแบบนี้หาได้ทั่วไปมีเรือที่ปิดม่านไว้มากกว่าหนึ่งหรือสองลำ ท้ายที่สุดแล้วคู่รักหนุ่มสาวบางคู่ก็ออกมาล่องเรือ และหลังจากชมทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำมาเป็นเวลานาน ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะปิดม่านลงและใช้เวลาอยู่บนเรือในโลกของพวกเขาเอง ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนัก ภายในกระท่อมหญิงงามคนหนึ่งถือถ้วยชาไว้ในมือ จ้องมองเย่เฉินจากระยะไกลผ่านหน้าต่าง ตรงข้ามกับเธอมีชายชราสองคนชายหญิงหนึ่งคนนั่งขัดสมาธินิ่งอยู่หญิง งามคนนั้นคืออันเฉิงซีมารดาของเย่เฉินส่วนชายชราสองคนที่อยู่ตรงข้ามคือพี่สาวซุน ซึ่งมากับเธอและถังซื่อไห่ซึ่งเพิ่งมารออยู่ที่วัดชีเสีย ทั้งคู่ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเพราะไม่คิดว่าจะเจอเย่เฉินที่นี่ และไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ณจุดที่ใกล้ที่สุดเย่เฉินและเสี่ยวชู่หอรานกำลังเดินอยู่บนทางเดินหินยาวเลียบริมฝั่งแม่น้ำ เรือของพวกเขาแล่นเฉียดฝั่งไปเท้าของเย่เฉินอยู่ห่างออกไปไม่ถึงครึ่งเมตร เมื่อเรือแล่นไปได้หนึ่งหรือสองร้อยเมตร อันเฉิงซีก็วางถ้วยชาลงแล้วพูดอย่างเศร้าๆว่า ตอนนั้นข้ายังหวังว่าเฉินเอ๋อจะสื่อสารทางจิตกับข้าได้ พี่สาวซุนรีบกระซิบ ท่านหญิงระวังคำพูดหน่อย ท่านชายมีพลังวิเศษมหาศาลและอาจได้ยินบทสนทนาของเรา อันเฉิงซียิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ไม่ต้องห่วงแม้ว่าผู้ที่นับถือลัทธิเต๋าจะมีประสาทสัมผัสที่ไว แต่ก็ไม่ได้จับตาดูทุกสิ่งรอบตัวอย่างใกล้ชิด ที่นี่มีผู้คนและบทสนทนามากมายเหลือเกิน ถึงแม้ว่าเฉินเอ๋อจะได้ยินเขาก็คงจะรับมือได้ยากเว้นแต่เขาจะสงสัยเรือของเราและจ้องมองเราเป็นพิเศษ ก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไป ถังซื่อไห่กล่าวในตอนนั้นว่า ท่านหญิงคราวนี้ท่านมาที่จินหลิงอีกทำไม ทำไม ถ้าท่านมีอะไรจะถามข้าข้าจะไปพบท่านที่ภูเขาผู่โถวอ อันเฉิงซียิ้มพลางกล่าวว่า หลายปีมานี้ข้าอยากมาจินหลิงให้บ่อยขึ้นเสมอ เพราะที่นี่คือที่ที่เฉินเอ๋อเติบโตและตั้งรกราก เพียงแต่ทุกครั้งที่มาข้าจะมาและไปอย่างเงียบๆไม่กล้า แม้แต่จะพบเฉินเอ๋อครั้งนี้ข้ามาที่นี่เพื่อชมสถานที่แห่งนี้ให้มากขึ้น แต่ข้าไม่คิดว่าจะได้พบกับเฉินเอ๋อที่นี่ หลังจากนั้นนางก็โบกมือพลางกล่าวอย่างถ่อมตนว่า ลืมไปเถอะอย่ามาบ่นแบบนี้สิซื่อไห่ข้าขอให้ท่านมาที่นี่วันนี้เพราะมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องปรึกษา ถังซื่อไห่กำมือแน่นอย่างเคารพพลางกล่าวว่า ท่านหญิงโปรดบอกข้าด้วย อันเฉิงซีกล่าวว่าข้าคิดว่าเด็กหญิงตระกูลเซียวกำลังเตรียมตัวออกจากจินหลิงเมื่อเร็วๆนี้หลายโครงการที่สามารถทำได้สำเร็จกำลังทำงานหนักเพื่อให้ทันกับความคืบหน้าสำหรับโครงการที่ยังไม่สำเร็จเธอได้ริเริ่มเสนอแผนการชดเชยให้กับฝ่ายกอ ข้าเชื่อว่าหลังจากวันเกิดของเฉินเอ๋อในวันที่สองกุมภาพันธ์เธอและพ่อแม่ของเธอจะสามารถออกไปได้ ถังซื่อไห่พยักหน้าและกล่าวว่าข้าก็คิดว่าเรื่องนี้คงไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันเฉิงซีเตือนเขาว่าเฉินเอ๋อนั้นทรงพลังมากและมีสายลับมากมายหากเด็กหญิงตระกูลเซียวหายตัวไปจากเขาโดยตรงข้าเกรงว่าเขาจะตามมาหาเธอโดยเร็วที่สุดหากปฏิกิริยาตอบสนองของเขารวดเร็วพอด้วยความสามารถของพวกเราข้าเกรงว่าไม่มีทางกำจัดการไล่ล่าของเขาได้ ถังซื่อไห่มองเธอแล้วถามอย่างเคารพแล้วท่านหมายความว่าอย่างไรครับท่านหญิง อันเฉิงซีพูดเบาๆว่าฉันคิดว่าในวันที่หญิงสาวตระกูลเซียวและพ่อแม่ของเธอออกจากจีนเฉินเอ๋อคงไม่อยู่ในประเทศนี้เราต้องหาทางพาเขาออกไปยิ่งไกลยิ่งดีแบบนี้เขาอาจต้องใช้เวลาหนึ่งวันกว่าจะรู้ตัวว่าหญิงสาวตระกูลเซียวหายไปแล้วอย่างน้อยสิบชั่วโมงกว่าจะรีบกลับถึงเวลานั้นหญิงสาวตระกูลเซียวก็คงจะจมอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แล้ว ถังซื่อไห่พยักหน้าท่านหญิงท่านคิดว่าถ้าเราพาท่านชายออกไปได้ก็คงจะดีแต่ แต่ทุกวันนี้มีคนไม่มากนักที่จะมีอิทธิพลต่อแผนการเดินทางของท่านชายเป็นเรื่องยากที่เราจะทำให้เขาพัฒนาไปในทิศทางที่เราต้องการยิ่งไปกว่านั้นหากเราหาคนพาเขาออกไปได้เมื่อคุณชายรู้ว่าถูกหลอกเขาจะต้องเริ่มต้นกับคนคนนี้ก่อนแบบนี้เราอาจจะถูกเปิดโปงได้ อันเฉิงซียิ้มและกล่าวว่าท่านพูดถูกเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปล่อยให้เฉินเอ๋อกำหนดแผนการเดินทางตามความคิดของเรา หลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนเรื่องกระทันหันและพูดว่าแต่เราสามารถหาทางนำเฉินเอ๋อได้ ถังซื่อไห่รีบถามท่านหญิงท่านามีความคิดดีๆบ้างไหม อันเฉิงซีมองถังซื่อไห่ไห่พูดอย่างใจเย็นซื่อไห่ท่านหายตัวไปเพราะคำสั่งของข้าเฉินเอ๋อคงรู้ว่าท่านไม่ได้รับใช้ตระกูลเย่มาหลายปีแล้วแต่กลับมีคนอื่นอยู่เบื้องหลังท่านแต่เขาเดาไม่ออกว่าเป็นข้าดังนั้นท่านต้องเป็นหนึ่งในคนที่เฉินเอ๋ออยากพบมากที่สุดมีปริศนาเกี่ยวกับท่านมากมายที่เขาต้องการไขหากจู่ๆท่านปรากฏตัวขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งในคืนวันที่สองกุมภาพันธ์แล้วเขาบังเอิญพบเข้าข้าคิดว่าเขาจะต้องบินไปหาท่านอย่างแน่นอน ดวงตาของถังซื่อไห่เบิกกว้างขึ้นทันที เขารีบเอ่ยว่า ท่านหญิงท่านช่างฉลาดนัก หากท่านชายรู้ว่าข้าปรากฏตัวขึ้นณที่แห่งใดท่านจะต้องมาหาข้าอย่างแน่นอนตราบใดที่ท่านขึ้นเครื่องได้เราจะจัดการให้คุณหญิงเสี่ยวให้เรียบร้อย ข้าจะจัดการเส้นทางการเดินทางภายในประเทศให้เอง เมื่อท่านชายลงจากเครื่องข้าจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านหญิงเสี่ยวได้ออกจากประเทศไปแล้ว และไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ อันเฉิงซีถามเขาว่า แล้วท่านต้องการไปที่ไหนและจะใช้วิธีการใดเพื่อแซงทำเป็นว่าเฉินเอ๋อบังเอิญรู้ที่อยู่ของท่าน ถังซื่อไห่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะโพล่งออกมาทันที ข้าเข้าใจแล้วท่านหญิง ข้าจะไปออสเตรเลีย